ครับสวัสดีครับสวัสดีนะน้องน่าจะรักกันตกปลาครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ย Fishing Channel ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองครับ ฝั่ง หนองกระทุ่มครับผมวันนี้จะมาตามหาชะโด เช่นเคยครับผมนี่ครับบริเวณที่ผมจะตีวันนี้ก็เป็นบริเวณครับ น้ำท่วมผาหญ้าครับผมก็อาทิตย์ที่แล้วผมก็มาได้หนึ่งตัวครับผมกัดไปตั้ง4ตัวครับวันนี้ครับผมก็จะมา เก็บตกครับผมว่าจะหมานหรือจะหมูหรือจะจ่าครับ โอเคครับผมไป ครับมากับน้าปังครับผม
สวัสดีครับผม
ฝากช่องไหมเอ้า
ปังคุง Channel ครับฝากช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่องใหม่ช่องใหม่ครับ
เพื่อเป็น ช่องใหม่ครับผม
โอเคครับผมไป อยากจะคู่นะ ได้ปลาเดี่ยวมาหลายวันเลย ถ้าได้ปลาคู่แม่งคู่ยาวเลยถ้าเดี่ยวแม่งก็เดี่ยวยาวเลยเด้ หาย โอ้ยตัวใหญ่กว่านี้ โอ้ยเฮ้ย ใหญ่เลยอ่ะ นู่นน่ะ อีเอ้ย สุดเดียววันนั้นนี่อ่ะ แม่กำลังนั่นเลยเนาะกำลังคุยเลยเนาะ สาพี่ชะลอเหยื่อเนี่ยน่ะ แม่หัวเท่ว่ะ แม่กัดตรงไหนทีน่ะ มันเสียวอ่ะ ตีเลย จะตี อยู่แค่นั้นแหละ เป็นโลเนี่ย ฮะ เป็นโลแหละนะ อย่าไปนะ มันมีย่ำอยู่นั่นแหละ มันอยู่นั่นแหละ นี่แหละมันช้า เลยเป็นนิ่มมันช้า มันตีไม่ทันปลา สวยครับนะ ไหน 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 มันอยู่ไหนวะ สักตุ่มเดียว สักตุ่มเดียว โดน โดน โดนครับ อื้อหือ โดนครับแม่นะ
Are you ready?
โดนแล้วครับ ครับ ดูดิ
แปดครับผม
ตั้งกระชังพี่เลย ต่อ นี่ครับ มานะ อดจำครับ ครับ ไซโลแล้ว
ช่อนหรืออะไร
เนี่ย ชะโดอะ ช่อนอะไร ฮะ ชะโด ช่อนอะไรไม่รู้เนี่ย เออ กัดตุ้มเดียว
สุดยอดเลยครับผม
นั่นนะ
สุดยอดเลย
เยี่ยม กระชังพี่นะ เดี๋ยวดิ
อื้อหือ
ไซส์สวยๆ ครับ ชะโด ไซส์โลครับ เนี่ย อยู่เกาะกลางอะ มาแล้วครับ ปลาหมาน ปลาหมาน
แต้มแรกครับ
แต้มแรกครับ เนี่ย ยอดนะ
ยอดเลย สุดยอด
เดี๋ยว นี่แหละ นะที่เอาเวียด 10 20 มายอดนี่นะ ที่งานตรงมานี่เลย ครับ วันนี้ก็เวลา 4 โมง 47 นะครับผม จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม วันนี้ก็ค่อนข้างอาจจะแดดอาจจะร้อนครับผม วันนี้ก็วันพระด้วยครับผม ผมได้ชะโดมาหนึ่งตัวครับผม น้าปังก็กัดไปหนึ่งตัวครับ แต่มีอุปสรรคคือได้ผักบุ้งเนาะ
ผักบุ้งครับผม
ครับผม ไอ้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมก็อำลานะ เดินทางกลับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผม มาแก้มือใหม่กว่า จากหมายลำตะคองครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม
ไปเดินทางกลับแล้ว ฝากช่อง
ปังคุง Channel ครับผม
ครับ ฝากช่อง
กดติดตามให้หน่อยครับ
ปังคุง Channel นะครับผม เป็นช่องใหม่ๆครับผม ก็ฝากอีกช่องหนึ่งก็ตุ้ย Fishing Channel ครับผม ก็ในทำคลิปครั้งต่อไปครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย